เพียงสูตรนี้สูตรเดียวพริกดกมากดอกไม่ร่วงค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะเช้านี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาดูต้นพริกแต่เช้าค่ะเพื่อนๆต้นพริกที่เราปลูกกันไปแล้วนะคะ ที่สูงประมาณหนึ่งศอกค่ะเพื่อนๆสูงประมาณหนึ่งศอกก็ตัดยอดค่ะเพื่อนๆพอเข้าหน้าฝนอย่างนี้แหละพอใกล้พฤษภาอย่างเงี้ยก็ย้ายมาปลูกที่ใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เป็นวิธีการปลูกพริกทางอีสานแถวบ้านแม่ก้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะอย่างนี้แหละ นี่จากต้นเหี่ยวๆแห้งๆค่ะ ที่ตัดยอดมาตอนนี้ค่ะเพื่อนๆโอ้โห ตัดยอดมาปลูกพริกแบบนี้นะคะพริกของเราก็จะแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห เพื่อนดู เนี่ย ทุกต้นเลยค่ะว้าว ยิ่งต้นนี้ยิ่งแตกกอเป็นพุ่มสวยงามมากๆโอ้เตรียมแตกตาดอกพริกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห สวยอะนี่สวยทุกต้นกันอย่างนี้เลยค่ะแล้วเมื่อวานนี้แม่ก้อยก็พรวนดินไปแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆดู นี่อ่าพรวนดินนะคะเพิ่มพงอากาศให้กับรากต้นพริกของเราค่ะเพื่อนๆมาดูต้นนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ ที่เราตัดยอดไปเนี่ยเพื่อนๆค่ะ จากหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งเนี่ยตัดจากเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยตัดหนึ่งเห็นไหมคะเนี่ยตัดหนึ่งแตกเป็นสามเนี่ยค่ะเพื่อนๆว้าว ว้าวแล้วพริกของแม่ก้อยติดดอกแล้วนะคะติดดอกดีค่ะดอกไม่หลุดร่วงนะคะเพื่อนๆนี่ขนาดฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหฝนตกแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆใบเขียวนะคะแตกยอดดีค่ะเพื่อนๆโอ้เตรียมติดดอกเพียบเลยดอกดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูพริกสิคะ ผิวมันเงาสวยมากๆดูพริกอีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆติดดอกดีมากๆเพื่อนๆดู ติดดอกดีนะคะดอกไม่แห้งหลุดร่วงง่ายค่ะเพื่อนๆผลพริกก็ออกให้เราได้กินอยู่เสมอค่ะเพื่อนๆนี้แม่ก้อยจะมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะสูตรนี้เลยค่ะพริกดกเต็มต้นนะคะดอกไม่แห้งหลุดร่วงง่ายค่ะ ได้เก็บกินเก็บขายตลอดเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะสูตรนี้พริกดกเต็มต้นเต็มสวนกันแบบง่ายๆแก้อาการดอกร่วง พริกใบหงิกใบงอ
สูตรนี้พริกดกมากแก้อาการพริกใบหงิกงอนะคะ ดอกหลุดร่วงตลอดเลยค่ะแม่ก้อยทำสูตรนี้เลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะ เป็นไข่หนึ่งฟองค่ะ เป็นกะปินะคะ ผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะจ๊ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แล้วก็ปูนแดงนะคะ ปูนแดงกินหมักของคุณยายค่ะ ในปูนแดงนะคะทำมาจากเปลือกหอยแล้วก็ขมิ้นนะคะ เผารวมกันจนได้สีแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ แคลเซียมแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเป็นเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ทุกวันในช่วงเช้าที่เพื่อนๆทอดไข่ต้มไข่นะคะ อย่าทิ้งเปลือกไข่ค่ะ เก็บไว้เลยค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ
เป็นเพื่อน
น้ำซาวข้าวทุกวันในช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ น้ำซาวข้าวสูตรนี้นะคะแม่ก้อยมีกล้วยค่ะ เนื้อกล้วยค่ะ เนื้อกล้วยเปลือกกล้วยค่ะแม่ก้อยใส่ลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋ามีเปลือกกล้วยเก่าๆมีเนื้อกล้วยนะคะ กินไม่หมดกินไม่ทันค่ะเพื่อนๆก็ใส่เนื้อกล้วยลงไปแบบนี้เลยค่ะในกล้วยค่ะเขามีโพแทสเซียมสูงค่ะเร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียว ป้องกันเชื้อรากันแบบง่ายๆไม่มีนะคะ
เพื่อนไม่
ใช้น้ำซาวข้าวธรรมดาอย่างเดียวนะจ๊ะได้เช่นกันนะคะเลยจ้าพริกดกรวดเร็วทันใจนะคะ
สูตรนี้
ไม่มีอาการใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆจ๋าเปลือกไข่นะคะถึงสิบฟองนะคะได้เลยนะคะ
ค่ะ
มีน้อยกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะตามเลยค่ะเพื่อนๆเร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียวประสิทธิภาพสูงแบบง่ายๆเลยค่ะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะพริกของเรานี่ใบหงิกงอๆนี่เกิดจากขาดแคลเซียมด้วยนะคะ เพื่อนๆบำรุงรากพริกได้เป็นอย่างดีเลยจ้าโอเคแม่ก้อยตำเปลือกไข่แล้วค่ะเพื่อนๆเลยแม่ก้อยเตรียมน้ำซาวข้าวมานะคะ สามถึงห้า ลิตรเลยนะคะ เพื่อนๆมีน้อยกว่าแม่ก้อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มีเยอะมีน้อยใช้ได้ค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนท่านไหนนะคะ ที่อยู่ห้องแถวอยู่คอนโดค่ะแม่ก้อยค่ะที่ห้องหนูไม่มีครกนะคะ ก็ขยำแบบนี้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งดอกตึมนะคะขั้วดอกเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายค่ะตัวช่วยสำคัญเลยค่ะ
ค่ะ
สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะสองฝานะคะ หนึ่ง
สอง
โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีค่ะเร่งรากเร่งเขียวนะคะโตเร็วทันใจใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ทุกสามวันหรือสัปดาห์ละครั้งเราใส่กะปิลงไปนะคะหนึ่งช้อนค่ะในกะปิมีฟอสฟอรัสสูงสารไตรโคซานกันแบบง่ายๆเลยค่ะเร่งดอกเติมเต็มต้นค่ะเพื่อนๆกะปิหนึ่งช้อนนะคะในกะปินะคะเขาก็ทำมาจากเคยค่ะเคยคืออะไรคะเคยก็คือนะคะตัวกุ้งหัวกุ้งนะคะเปลือกกุ้งได้หมดเลยนะคะและยังประกอบไปด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะอยู่ในกะปิเลยค่ะต้นไม้ต้นไหนไม่งามโทรมๆเหลืองๆนะคะนี่ฟื้นฟูให้กลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะด้วยกะปิเลยค่ะเร่งรากแบบง่ายๆเลยก้อยขอเวลานะคะไปละลายกะปิก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแม่ก้อยละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆหอม
นะคะ ค่ะ คะ ค่ะ
<laughs> คนหอมนะคะในกะปินะสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆกลิ่นของกะปินี่แมลงไม่ชอบเช่นกันค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ไล่แมลงได้ด้วยเร่งดอกเร่งรากนะคะไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะ
นะคะ
เปลือกไข่ ขยำลงไปเลยค่ะเพื่อนๆของดีสำหรับพืชผักเลยค่ะดีเลยค่ะเพื่อนๆ คนยังต้องทานไข่เนาะเพื่อนๆเนาะนี่ต้นไม้พืชผักนะต้องการไข่เช่นกันค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บให้หมดค่ะเพื่อนๆอย่าให้เหลือของดีทั้งนั้น
คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้ผลนะคะ
งามพริกดกเต็มต้นแบบง่ายๆนะคะด้วยสูตรนี้เลยนะคะเมื่อพริกของเรานะคะผลดกแล้วสวยแล้วนะคะสำคัญมากๆนะคะต้องทำสูตรไล่แมลงด้วยนะคะ ด้วยสูตรนี้เลยค่ะสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะสูตรดั้งเดิมจากคุณยายค่ะอาการพริกใบหงิกงอนะคะไล่แมลงแบบธรรมชาติเราเตรียมน้ำสะอาดมาแดงค่ะอยู่ที่หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ปูนแดงลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเลย แล้วเราก็ปิดฝาค่ะไม่ใช่แต่ไล่แมลงสำหรับพริกนะคะไล่แมลงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะเพื่อนท่านไหนปลูกมะนาวมะเขือนะคะมะนาวมะเขือไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนนำปูนแดงค่ะไปฉีดพ่นทุกวันในช่วงเช้านะคะฉีดที่ยอดต้นไม้ใบพืชผักของเราค่ะเพื่อนๆเอ๊ะแม่ก้อยเขย่าละลายปูนแดงนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะสีแดงเปี้ยสวยปิ้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทิ้งไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่สูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเพื่อนๆด้วยปูนแดงจากคุณยายสูตรโบราณสูตรนี้เลยค่ะและเมื่อครบหนึ่งคืนนะคะตื่นเช้ามาค่ะเพื่อนๆก็จะเจอ นี่น้ำปูนแดงค่ะใสปิ๊งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เทียบกันเลยค่ะเพื่อนๆในปูนแดงเขาจะมีกลิ่นที่เฟื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋ามดหนอนแมลงจะไม่ชอบนะคะทำให้ยอดพืชผักของเราแข็งแรงค่ะเพื่อนๆไม่หักไม่เปราะแตกง่ายนะคะเราใช้สีนี้นะคะเพื่อนๆเราใช้สีใสๆนะคะปูนแดงนะคะเขายังมีคุณสมบัติพิเศษนะคะทำให้ยอดต้นไม้นะคะหรือใบผักของเรานะคะหวานกรอบนะคะสดชื่นอยู่เสมอนะคะไม่เหี่ยวแห้งง่ายค่ะเพื่อนๆยืดอายุต้นไม้พืชผักได้เป็นอย่างดีทำให้ต้นไม้พืชผักของเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะคะมาดูการใช้เลยผสมนะคะต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรนะคะใส่น้ำสะอาดนะคะครึ่งหนึ่งนะจ๊ะน้ำปูนแดงค่ะครึ่งหนึ่งค่ะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะอาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอต้นโทรมนะคะเสร็จแล้วจ้าสูตรแก้อาการพริกใบหงิกใบงอนะคะอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างแบบธรรมชาติค่ะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยผสมต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้พริกดกมากจ้า แบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆถังละสิบลิตรค่ะของแม่ก้อย นี่ของดีๆทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ นี่นี่นี่ดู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 เคล็ดลับของดีนี่มีทั้งเปลือกไข่แล้วก็เนื้อกล้วยด้วยค่ะเพื่อนๆเพื่อนจ๋ามีแก้วใช้แก้วมีขันใช้ขันนะคะมีฝักบัวจ้าใช้ฝักบัวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไปเลยค่ะเพื่อนๆหนูมีแก้วค่ะแม่ก้อยก็ใช้แก้วเลยค่ะเพื่อนๆนี่ผักใบเขียวนะคะแข็งแรงค่ะหวานกรอบรสชาติดีจ้าเคี้ยวค่ะเพื่อนๆจ๋า มาเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ดูพริกในกระถางแม่ก้อยซะก่อนอู้ได้กินตลอดค่ะเพื่อนๆนี่ราดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะราดรดลงดินด้วยนะ พืชผักแล้วต้องไล่แมลงด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้ามาคู่กันละอ่าเราก็ไล่ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้แบบธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนๆพ่นที่ยอดต้นไม้พืชผักของเราเลยค่ะฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่อ่อนโยนค่ะไอ้แมลงแบบธรรมชาติตัวจริงเสียงจริงค่ะเพื่อนๆพ่นสูตรนี้เลยที่ผลพริกใบพริกค่ะได้หมดเลยค่ะไม้ดอกไม้ประดับค่ะไม้มงคลค่ะฉีดพ่นได้เลยค่ะเพื่อนๆ พริกมีอาการใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะช่วงนี้มีฝนตกสลับด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอเชื้อราด้วยค่ะแถมบางทีเนาะยังเจอมดด้วยค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นสูตรที่อ่อนโยนนะคะมีดอกก็ฉีดพ่นได้ค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ไม้ดอกก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยปลูกพริกในกระถางนะคะก็ใช้สูตรนี้ได้นะคะพริกของเราใบเขียวใบใหญ่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆตามรุ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้เลยกระถางใหญ่นะคะหนึ่งขันได้เลยค่ะเพื่อนๆเขียวมากแข็งแรงมากๆไม่มีอาการหงิกๆงอๆเลยค่ะเพื่อนๆ ราดทางดินเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆมีเครื่องฉีดพ่นนะคะก็ใช้เครื่องฉีดพ่นได้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยในกระถางข้าวแม่ก้อยก็มีค่ะเพื่อนๆราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มติดดอกแล้วแม่ก้อยราดรสลงดินเลยค่ะเคล็ดลับนะคะมะนาวดกเต็มต้นกันแบบง่ายๆนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยค่ะเพื่อนๆดูโอ้โหโอ้โหเพื่อนๆดูทุกจุดค่ะโอ้มะนาวแม่ก้อย ดกมากเพื่อนๆดูโอ้โห โอ้โหอยากให้มะนาวดกๆนะคะสำคัญนะคะนี่ยอดอ่อนใบใหม่นะคะเพื่อนๆนำสูตรน้ำปูนแดงค่ะมาฉีดพ่นนะคะยอดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆทุกยอดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หรือฉีดพ่นนะคะทั้งต้นได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยทั้งต้นแล้วก็อย่าลืมนะคะราดรสสูตรนี้นะคะที่ชายพุ่มของต้นมะนาวด้วยค่ะปูนแดงสูตรนี้นะคะก็จะแก้อาการนะคะโรคแคงเกอร์ในมะนาวได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ดกเต็มต้นกันแบบง่ายๆทำไว้ใช้ด้วยค่ะนี่พริกดกเต็มต้นเลยค่ะติดทั้งดอกติดทั้งผลอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ราดรสสูตรนี้ค่ะลงดินเลยค่ะเพื่อนๆราดรสเลยค่ะ พริกดกมากๆออกทั้งดอกติดทั้งผลค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โห ราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะราดได้เลยรอบๆชายพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ พริกของใครยังไม่ดกเต็มต้นนะคะติดดอกแล้วดอกแห้งหลุดร่วงไปซะก่อนนะคะใช้สูตรนี้เลยนะราดรสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม ดกมาก นะ นะคะราดรสลงดินเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นทูนค่ะเพื่อนๆจ๋ากินกับส้มตำก็ได้ค่ะเพื่อนๆลำเขาจะขาวๆพองๆค่ะกินกับส้มตำกินกับแจ่วบองอร่อยมากมะเขือค่ะเพื่อนๆ ดกมากๆเพื่อนๆได้กินตลอดเลยอ่ะ
อยากกินน้ำพริกกะปิแม่ก้อยก็มาเด็ดได้กินตลอดเลยนี่เร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆเลยค่ะผลดกสมบูรณ์ดีไร้โรคแมลงค่ะเพื่อนๆ ต้นไหนนะคะมีแต่ผลอย่างนี้นะคะราดรดได้เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆราดรดเลยค่ะ
ออกดอกดี ทุกจุดทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะเพื่อนๆ
ราดรดเลยค่ะ
ราดรดที่ชายพุ่มเขาเลยค่ะเพื่อนๆ
พริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆนะคะเร่งการติดดอกออกผลนะคะติดดอกแล้วนะคะดอกไม่แห้งหลุดร่วงง่ายค่ะเพื่อนๆราดรดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ติดดอกค่ะราดรดได้เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆจ้ะรดทุกต้นเลย รดที่ชายพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ก้อยติดดอกแล้วติดดอกแล้วก็ราดรดทางดินค่ะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ